เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กชาติใดในโลก เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กในชาติใดๆ แสงทองส่องฟ้า วันที่ผู้กล้ามุ่งไป เพื่อฝันอันสดใสแข่งขันเพื่อคว้าชัยแม้จะเหนื่อยเพียงไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ นางคนึงนิดแก้วมูลนะคะ ตัวแทนจากสมาคมนักกีฬาล้อเดียวไทยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี สวัสดีค่ะท่านรอง
ดิฉันนางพิมเพญไมโพรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ
ในการเตรียมเพื่อส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาล้อเดียวโลกครั้งที่ ยี่สิบ โรงเรียนได้เตรียมในส่วนใดบ้างคะ
ในส่วนของการดูแลแทนไทยนะคะสำหรับโรงเรียนของเราก็คือในช่วงที่มีการไปแข่งขันทางโรงเรียนของเราก็จะอนุญาตให้แทนไทยสอบนอกตารางเรียน เมื่อกลับมาจากแข่งขันก็ให้สอบ และก็งานต่างๆที่ค้างส่งก็สามารถดำเนินการส่งภายหลังได้ ซึ่งตรงส่วนนี้ทางโรงเรียนของเราก็ดูแลเป็นพิเศษ
แล้วในความคาดหวังนะคะในการส่งตัวแทนไปแข่งขันครั้งนี้
สำหรับความคาดหวังในการไปแข่งขันของเด็กชายแทนไทยในครั้งนี้นะคะทางโรงเรียนมีความเชื่อมั่นว่านักเรียนของเราเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจในการที่จะไปแข่งขัน จึงเชื่อมั่นเหลือเกินว่านักเรียนของเราจะต้องนำชัยชนะมาสู่ประเทศชาติมาสู่โรงเรียนของเราอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ แต่ว่านักเรียนของเราทำได้ดีเกินคาดค่ะ นำชัยชนะนั้นกลับมาสู่ประเทศชาติและก็โรงเรียนของเราได้หลากหลายมากมายเสียจนว่าเกินความคาดหมายของทางโรงเรียนเราค่ะ
กับความรู้สึกนะคะเมื่อทราบว่าตัวแทนของโรงเรียนได้เหรียญทองในหลายๆอย่างนะคะ และก็ได้นำเหรียญกลับมาให้กับโรงเรียนด้วยค่ะ
เมื่อทราบว่านักเรียนของเราได้รับความสำเร็จกลับมาจากการแข่งขันนะคะ ท่านผู้อำนวยการชาคริตพิมพ์หล่อก็ได้มอบหมายให้รองพิมเพนและสภานักเรียนได้ไปต้อนรับที่สนามบิน และก็มอบพวงมาลัยแสดงความยินดีกับทีมนะคะอพอมาถึงโรงเรียน โรงเรียนของเราก็ได้ทำป้ายประชาสัมพันธ์ สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ผลงานของแทนไทยแก้วมูล ไปสู่หกองค์กรหลักซึ่งก็ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมาก ลำดับต่อมารองฝ่ายกิจการนักเรียนได้ดำเนินการทำเรื่องขอ ส่งแทนไท แก้วมูล เข้ารับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นระดับชาติ ซึ่งผลปรากฏว่านักเรียนของเราได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นระดับชาติ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรับโล่จากกระทรวงศึกษาธิการในวันพุธที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
และอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่ที่ถือว่าเป็นความสำคัญด้วยนะคะ ก็คืออยากทราบว่ามีแนวความคิดที่จะต่อยอดอย่างไรบ้างด้วยค่ะ
ทางโรงเรียนของเรามีการส่งเสริมต่อยอด โดยเห็นว่ากีฬาล้อเดียวเป็นกีฬาที่ มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ ทางท่านผู้อำนวยการชาคริตพิมพ์หล่อจึงมอบหมายให้รองพิมเพนไมโพ ซึ่งเป็นรองฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน ได้ดูแล โดยท่านได้อนุญาตให้มีการฝึกซ้อมในวันเสาร์วันอาทิตย์ โดยใช้โดมอนุสรณ์เป็นสถานที่ฝึกซ้อม และก็มีการสนับสนุนส่งเสริมต่อไปอีกก็คือจะสร้างทีมบาสเกตบอลล้อเดียว เพื่อเข้าไปแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในอีกสองปีข้างหน้า โดยจะได้มีการนำเสนอต่อหกองค์กรหลักเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปค่ะ
เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กชาติใดในโลก เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กในชาติใดๆ Thailand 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 อยากให้รู้จักเมืองไทยอยากให้รู้จักเด็กไทย ปั่นล้อเดียวสุดใจแข่งขันในเวทีโลก เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กชาติใดในโลก เด็กไทยเก่งไม่แพ้เด็กในชาติใดๆ Thailand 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 อยากให้รู้จักเมืองไทยอยากให้รู้จักเด็กไทย ปั่นล้อเดียวสุดใจแข่งขันในเวทีโลกเราจะชูธงชาติไทย ประกาศให้รู้ว่า เพียงเรารักศรัทธาความภูมิใจที่ได้มาประกาศให้โลกรู้ว่า เราคือคน
ตอนนี้เรามาถึงฝรั่งเศสแล้วนะคะเห็นหอไอเฟลแล้ว
ตอนนี้เพิ่งเดินทางมาถึงปารีสนะครับ สนามบินชาร์ลเดอโกลตอนนี้รับกระเป๋าเรียบร้อย
ลงมาจากเครื่องบินคือบรรยากาศบ้านเมืองเขาเนี่ย พอผมถึงบ้านบัสคือผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ บรรยากาศที่เย็นสบายพอสมควรเลยครับ คือมันเป็นหน้าร้อนที่แบบแต่ว่ามันเย็นสบายอ่าตอนที่ผมนั่งรถไฟผมเพลียมากเลยครับ เพราะว่า มันแบบ หกโมงเช้าหกโมงเย็นของเขามันก็สว่างอยู่ครับ ก็คือผมไม่ค่อยชินแต่ว่ามันก็รู้สึกแบบ ดีใจอะครับที่ว่าจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆบ้างครับมันก็รู้สึกแบบ มันอบอุ่นดีครับ
แสงทองส่องฟ้า วันที่ผู้กล้ามุ่งไป
อ่าประเภทที่อ่าผมไปแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นประเภท กีฬากับประเภทสปอร์ตนะครับอ่า กีฬาเด็กก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือประเภทแลบครับ ก็มีสองประเภทที่ผมลงไปแข่งขันนะครับ จะเล่าถึงกีฬาก่อนนะครับ อ่าซึ่ง กีฬาเนี่ยเปิดมาวันแรกคือเป็นวันที่ผมแข่งสิบกิโลครับก็คือ อ่าผมได้เจอกับเพื่อนต่างประเทศนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับอ่ะคือตอนนั้นคือแบบ ตอนที่แล้วพอเขาสตาร์ทคือตอนนั้นคือแข่งขันกันแบบจริงจังมากเลยนะครับ พอผมแข่งขันเสร็จผมก็รู้สึกแบบ อ่ะเราแข่งขันเสร็จพอเราแข่งขันเสร็จเนี่ย คือเราก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็มีการจับมืออ่า แบบ good game กันประมาณนี้ครับ ก็ผมก็รู้สึกแบบ อ่าภูมิใจนะครับในตัวเองนะครับ ที่แบบ ได้ไปแข่งขันร่วมเขาก็รู้สึกสนุกครับ ก็รู้สึกไม่ได้เก่งอะไรมากเลยครับ ผมได้เนี่ย เอาเอาประเภทแรกครับไล่ไปแรกๆเลยก็คือ สลาลมนะครับ เป็นเหรียญทองสลาลม คือสลาลมก็จะเป็นการซิกแซกผ่านกรวยนี่แหละครับอ่ะซึ่งเป็นทำเวลาให้น้อยที่สุด ครับ ต่อมาคือประเภทที่สองคือประเภทหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็เป็น ปั่นแบบวัดความเร็วกันนะครับอ่ะหนึ่งร้อยเมตร ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะนะครับ อ่าชื่อผมเหรียญทองสองเหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับ ซึ่งเหรียญเงินกีฬาสี่ร้อยเมตรนะครับ ผมก็ประเภทที่แบบ ทำความเร็วได้มากที่สุดนะครับ แบบใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ ต่อมาคือประเภทเหรียญทองแดงแปดร้อยเมตรนะครับ ซึ่งเหรียญทองแดงก็คืออ่าผมเนี่ย ก็ ไปแข่งนะครับ ได้ประเภทแปดร้อยคือผมก็รู้สึกว่า แต่ผมลืมเล่าบรรยากาศหนึ่งคือมันเป็นบรรยากาศที่มันสำคัญมากๆคือตอนจบแมตช์คือการจบเกมตอนที่ผมปั่นอ่ะ คือก็จะมีการแบบ คล้ายกับแบบว่า เอ้ย เก่งมากเลย you good player แล้วก็มีการ good game กับจับมือกันนะครับ คือ มันก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้ตื่นเต้น แต่ว่าพอผมแบบเจอเพื่อนแบบนี้ก็รู้สึกแบบดีครับอ่ะเป็นบรรยากาศของกีฬาครับ
ประกาศให้รู้ว่า
ในการไปครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้ทำใบลานะครับ เพื่อที่จะขออนุญาตโรงเรียนนะครับ เพื่อไปแข่งขันที่ประเทศฝรั่งเศสนะแล้วพอผมส่งเวลาไปเพื่อทางโรงเรียนก็อนุญาตแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยครับ พอกลับมาถึงสนามบินนะครับ ก็มีคณะครูบาอาจารย์พร้อมกับ สภานักเรียนที่มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นะครับ แล้วผมก็ก็ ขอขอบคุณที่อำนวยความสะดวกของพวกเราแล้วครับ
Thailand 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 อยากให้รู้จักเมืองไทย อยากให้รู้จักเด็กไทย ปั่นล้อเดียวสุดใจแข่งขันในเวทีโลก